ค่ะอันนี้ก็ ล้างย่านางนะคะ ที่เก็บมาเมื่อกี้นี่ สดๆเลยนะคะ ล้างแช่ไว้ก่อนนิดนึงนะคะ ให้ฝุ่นมันออก เดี๋ยวเราไปลงเครื่องกันนะคะ นี่ได้เครื่องแล้วนะคะ แล้วก็ซาวด้วยจ้ะเขาเอื้อนภาษาลาว ซาวขึ้นสะบัดน้ำนิดนึง เราไม่ได้เยอะนะคะย่านางมีน้อย อันนี้เราก็ ใช้น้ำกินเข้าไปนะคะ ประมาณพอปั่นได้นะใส่น้ำเยอะก็ไม่ได้นะคะ มันจะเป็นตรงเรงเพื่อนว่า จ้ะอันดับแรกก็ใส่ตะไคร้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยใส่พริกใส่ใบมะกรูดเข้าไปว่านี้จ้าเฮาก็ใส่ใบมะกรูดเข้าไปเนาะตำเด้อจ้า นี่เราต้มน้ำไว้แล้ว จ้าต่อไป เฮาก็ใส่ข้าวเบื่อเนาะเอาอันข้าวเหนียวนี่แหละจ้าใส่ตำๆลงไปบัดนี้ฮะ มาบัดนี้จ้าต่อไปเฮาก็ใส่กะปิเจเด้อจ้าเนาะกะปิเจเดี๋ยวปลาแดกเจบัดนี้ นี่กำลังตัวแล้ว ตัวย้อนหยัง ย้อนข้าวเบื่อแหละจ้า มันตัว จ้าเฮาใส่เป็นอันผงฟ้าไทยเนาะปลาแดกเจมันสิเข้มโพดเมื่อกี้เฮาก็ใส่กะปิไปแล้วนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวน้ำ เดี๋ยวก็ซิมเบิ่งซะก่อน เดี๋ยวมันสิเข้มจ้า จ้า ต่อไปเฮาก็มาเลือกผักที่เฮาเก็บมาเมื่อกี้นี่เนาะเฮาสิใส่แต่ผักติ้วเด้อ นี่เฮาก็เลือกเอากับบักพริก เอาพริกหลอ พริกหลอเอาใส่แล้วเมื่อกี้เนี่ยเฮาก็สิมาคัดเอาตั้งแต่ใบผักติ้วแล้วก็โปะหน้าแค่หั้นแล้วก็เสร็จแล้วก็เตรียมยกลงเด้อจ้าบัดนี้ พึบ นี่ นี่หน้าตาแกงเห็ดเป็นจั่งใดเนาะ แต่ลืมใส่ฟักทอง เดี๋ยวฟักทองมาใส่กันเด้อจ้า อ้าว นี่ใส่ฟักทองเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอฟักทองสุก ถ้าเกิดว่าจืดยังไงแล้วก็จะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงเนาะ จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนึงเฮากะแกงเห็ดเสร็จ เดี๋ยวเฮาก็ค่อยนึ่งข้าวฮ้อนๆ เนาะ อันนี้เฮาเช็คเบิ่งดูว่าข้าวมันในแล้วบ่ ต้องหยิกๆ เบิ่ง คันหยิกแตกนี่ก็แสดงว่าพอนึ่งได้แล้วนี่จ้ะ อันที่ตำข้าวเบื่อเมื่อกี้นี่แหละ นี่แหละนะ นึ่งข้าวฮ้อนๆ ข้าวงามๆ จ้ะ ขาวจั๊วเลย เอา เดี๋ยวเฮาไปส่องเบิ่งแกงหน่อไม้สุกแล้วบ่เนาะ นี่เฮาปรุงแกงหน่อไม้แล้ว โอ้ ฟดอยู่ออกๆ เพิ่นว่า เนี่ย เบิ่งสีหน้าแกงหน่อไม้ หม้อก็เกือบไหม้เด้อจ้า ตัวขนาดเลย เพิ่นว่า ที่จริงใบผักติ้วเนาะ มันสีเขียวงามกว่านี้ คันอันบ่ลืมใส่อันฟักทอง นี่ฟักทองที่เฮาเฮ็ดไว้นะจ๊ะ มันก็หยิบใส่ง่ายได้ ตัวเขา มีพริกหลอนำเพิ่นว่าจ้ะ นี่ ใส่ช้อนกลางเนาะบัดนี้ มาเด้บัดนี้ นะ เบิ่งหน้าต่างเป็นตากินบ่ มาเด้อจ้า แกงเห็ดจ้า คันมักจั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไว้มาชมคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ มากินข้าวจ้า บ๊ายบาย